ถ่ายคลิปอะไรดี ถ่ายคลิปอะไรดี ถ่ายคลิปอะไรดีนะ ถ่ายคลิปอะไรดี ถ่ายคลิปอะไรดี
ทำคลิปอะไรดีครับคุณผู้ชม ไหนอะโอ
ถ่ายคลิปอะไรดี ทำคลิปอะไรดี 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 ทำคลิปอะไร ถ่ายคลิปอะไรดี 5 ทุ่มแล้ว ไปนอนไป บ๊ายบาย